วันนี้ทางร้านพามาชม หก ล้อกระบะสแตนเลส สี่จุดสาม เมตรนะครับ ISUZU NKR หนึ่งร้อยสามสิบ เครื่องเทอร์โบอินเตอร์นะครับ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รถพร้อมใช้งาน ยางแบตเตอรี่พร้อมใช้นะครับ คันนี้เป็นรถห้างแท้นะครับ รถสวยจริงๆ กระบะสเตนเลสทั้งลูกนะ ลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาดูได้นะครับ ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด ภายในก็สะอาดสะอ้านนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว มาไม่ถูกพิมพ์รถบรรทุกดีๆบน Google Map นะครับนำทางมาได้เลย ทางร้านยังมีรถอีกมากมายให้เลือกสรรนะครับ ทั้ง สี่ ล้อ หก ล้อ สิบ ล้อ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านท้ายคลิปนะครับ มีทั้งเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ และ Inbox Page นะครับ อย่าลืมทักถามเข้ามานะครับ ไม่อยากพลาดรถบรรทุกเข้าใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ในแฟนเพจ และอย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนในช่องรถบรรทุกดีๆด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อ เบอร์โทร สอง เบอร์ และ ไอ ดี ไลน์ และ คิว อาร์ Code สแกนเพื่อพูดคุยใน Inbox Page นะครับ